สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมจุนพันล้านนะครับ ได้เอาพระกรุพระเนื้อดิน คือพระสกุลลำพูนและพระกรุกำแพงเพชรนะครับ อย่างเช่นองค์นี้เป็นพระซุ้มกอที่เป็นพิมพ์กลาง เป็นพระที่มีเนื้อหาสวยงามและจัดจ้านอีกองค์หนึ่งที่ผมได้เอามาให้ท่านทั้งหลายที่สนใจในพระกรุได้มาดูและศึกษาพระเนื้อดิน ร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ นี่คือพระซุ้มกอแห่งจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระเนื้อดิน พิมพ์ทรงที่สวยงามนะครับ พิมพ์กลางนะครับ จะมีวรรณะออกแดงและก็น้ำตาล ว่านมะขามกระจายทั่วองค์นะครับ แล้วก็คราบราจะออกสีเทานะครับ ที่ฝังแน่นกับซอกพระ เป็นราของพระเนื้อดินที่มีอายุเก่าแก่ร่วม 700 กว่าปีนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ของคราบราที่ฝังแน่นในองค์พระนะครับ ขอบด้านข้างจากการปาดและตัดนะครับ ด้านหลังก็จะมีเม็ดแร่มะขามที่ฝังกระจายไปทั่วองค์พระนะครับ เป็นพระที่มีเนื้อนุ่มนวลชวนส่องอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อดินผสมว่านนะครับ ดูแล้วจะสวยงามเนียนตาอย่างยิ่งนะครับ ความนวลเนียนในองค์พระนะครับ จะไม่กระด้างและแข็งเหมือนของเล่นนะครับ พระแท้จะมีความฉ่ำและเนียนตา ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างองค์นี้ก็เป็นพระที่สวยงามนะครับ มีเม็ดแร่ดอกมะขามกระจายไปทั่วองค์พระนะครับ จัดว่าเป็นพระที่สวยงามอีกองค์หนึ่ง เป็นพระที่มีเนื้อหาสวยงามและชัดเจนอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่คือพระซุ้มกอแห่งจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเอามาเบื้องต้นให้ดูเรื่องของคราบดอกมะขามและก็คราบราเก่าที่ติดกับองค์พระนะครับ ต้องเป็นเนื้อสีเทาอย่างนี้นะครับ คราบรารักเก่าของซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอถูกจัดเป็นพระในเบญจภาคีที่โด่งดังและมีราคาร่วมกันหลักล้านนะครับ แม้จะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง ล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงและมีกูแล้วไม่จน เป็นพระที่เป็นความใฝ่ฝันของหลายคนที่จะสะสมให้ครบในชุดเบญจภาคีนะครับ แม้แต่พิมพ์กลางองค์นี้ก็ตาม ก็เป็นพระที่หลายคนอยากได้และใฝ่ฝัน เพื่อจะเอาประกอบรวมกับชุดเบญจภาคีอันได้แก่ พระสมเด็จวัดระฆัง พระรอดมหาวัน นางพญา ซุ้มกอ และพระผงสุพรรณ แต่เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงหลักล้านกันทั้งสิ้น พระซุ้มกอมีพุทธคุณเด่นด้าน โชคลาภ ค้าขาย สมกับคำที่ว่ามีกูแล้วไม่จนนะครับ จะเห็นได้ว่าพระเนื้อดินที่มีความเก่าแก่เนื้อหาเขาจะฉ่ำและมีว่านมะขามเต็มองค์นะครับ กระจายไปทั่วองค์ดังองค์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเม็ดแร่หรือว่านมะขามกระจายไปทั่วองค์ นุ่มฉ่ำนวลชวนให้เราอยากส่อง ซึ่งเป็นเสน่ห์และความคลาสสิกของพระเนื้อดินนะครับ นี่คือพระซุ้มกอหนึ่งในชุดเบญจภาคี ที่หลายๆคนใฝ่ฝันอยากได้อยากครอบครอง ในพุทธคุณและล้ำค่าในพุทธศิลป์นะครับ เรามาดูองค์ที่สองกันนะครับ นี่คือพระรอดมหาวัน เป็นพระวรรณะออกเขียวนะครับ นี่คือพิมพ์เล็กนะครับ ที่เนื้อหาแบบนี้เป็นเนื้อมาตรฐานของพระวัดมหาวันนะครับ หรือพระเนื้อดินเผาที่มีอายุเก่าแก่ และมีพุทธศิลป์ที่ล้ำค่าแห่งสกุลลำพูนนะครับ เป็นพระที่สวยงามนะครับ เนื้อหาที่สวยงามและก็มีผิวพรรณที่สวยงามนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีหน้ามีตาและพิมพ์ทรงที่ชัดเจนนะครับ มีตำหนิและพิมพ์ทรงที่สังเกตได้นะครับ และก็คมชัดลึกนะครับ เป็นพระที่มีเนื้อหามาตรฐานในพระสกุลลำพูนนะครับ นี่คือพระรอดมหาวันเนื้อเขียว ซึ่งก็เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี ที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับ เพราะเนื้อและวรรณะผิวของพระสกุลลำพูนก็จะมีหลายสีนะครับ อย่างเช่นเนื้อขาวแดงดำเขียว หรือเขียวมอย หรือเป็นเนื้อก้านมะลิก็มีนะครับ เรามาดูด้านหลังของพระองค์นี้นะครับ ก็จะมีลายนิ้วมือและก็คราบกุนะครับ เป็นพระที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เป็นพระเก็บและเนื้อหาผิวพรรณแบบนี้เป็นผิวมาตรฐานของพระสกุลลำพูนนะครับ เนื้อเขียวอย่างนี้นะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดพิมพ์เล็กนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สมบูรณ์ เนื้อหาจัดจ้านอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระที่หายากและ เป็นพระที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับ นี่คือด้านก้นของพระนะครับ ก็ยังมีรอยนิ้วมือที่จากการกดพิมพ์ทรงที่เกิดจากการงัดแกะพระออกมาจากพิมพ์บล็อกนะครับ เป็นพระที่มีอายุเก่าแก่ร่วม 1,400 ปี เป็นของดีแห่งเมืองหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนะครับ เรามาดูพระรอดองค์นี้กันนะครับ นี่คือพระสมัยใหม่ ที่มีการแกะบล็อกพิมพ์ทรงออกมาใหม่นะครับ นี่คือยุคปัจจุบันแล้วนะครับ จะมีหน้ามีตาแบบนี้นะครับ คือพระรอดยุคใหม่ในปี 2560 หรืออาจจะแกะมาประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ เป็นพระที่ยุคปัจจุบันนะครับ จะเป็นพระที่มีวรรณะและสีผิวแบบนี้นะครับ ที่มีให้เราได้พบเห็นในจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นพระใหม่นะครับ สร้างมาไม่เกิน 10 ปีนะครับ ซึ่งเป็นพระแท้นะครับ แต่เป็นพระใหม่ที่สร้างขึ้นมาในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่แกะพิมพ์ทรงได้สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เนื้อหาและผิวพรรณก็จะออกวรรณะหลากสีนะครับ เกิดจากการเผาของดินเผานะครับ ซึ่งเกิดจากความร้อนไม่เท่ากันนะครับ ก็ทำให้พระเกิดผิวสีและวรรณะแตกต่างกันนะครับ นี่คือพระรอดยุคใหม่ ยุคปัจจุบัน ซึ่งเราอาจจะพบเจอกันแบบนี้แล้วนะครับ ยุคใหม่ ถือว่าเป็นพระยุคใหม่ที่สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ตามยุคศิลปะปัจจุบันที่มีการแกะพิมพ์ทรงออกมานะครับ ซึ่งมีพุทธศิลป์ที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ จะมีพิมพ์ทรงที่สวยงามเนื้อหาจัดจ้านอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่คือพระรอดกุวัดอุโมงค์นะครับ จะมีเนื้อหาใกล้เคียงกับพระรอดวัดมหาวันยุคเก่าๆนะครับ นี่คือพิมพ์ทรงของพระกุวัดอุโมงค์นะครับ เนื้อหาเขาจะออกประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่แกะพิมพ์ทรงถอดพิมพ์มาจากวัดมหาวันนะครับ ที่เอาไปฝังที่วัดอุโมงค์นะครับ และนี่ก็เป็นพิมพ์เล็กอีกองค์หนึ่งนะครับ ออกเนื้อขาวหรือเขียวนะครับ เป็นพระที่มีความแกร่งสามารถกรีดกระจกได้นะครับ องค์นี้นะครับ แต่เป็นพระที่มีความฉ่ำอยู่ในตัวนะครับ แต่ว่ามีความแกร่ง สามารถกรีดกระจกได้นะครับ ส่วนองค์นี้ก็เป็นพระออกสีน้ำตาลนะครับ เทาเป็นเอกลักษณ์ของกุวัดอุโมงค์นะครับ ที่มีการแกะพิมพ์ทรง หรือลอกพิมพ์ทรงมาจากวัดมหาวันนะครับ ซึ่งก็มีเนื้อหาเก่าและจัดจ้านอีกกุหนึ่ง ที่เขาบรรจุไว้ที่วัดอุโมงค์นะครับ แม้จะยังไม่ที่ยอมรับของวงการพระ หรือเซียนใหญ่ทั้งหลายนะครับ แต่ว่าก็เป็นพระที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาดูพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่แห่งวัดระฆังนะครับ ที่มีเนื้อหาเก่าแก่ถึงยุคของวัดระฆังอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระที่มีมวลสารครบนะครับ ยุบแยกย่นและมีน้ำมันตังอิ้ว เป็นพระที่อยู่ในหนึ่งในชุดเบญจภาคีอีกองค์หนึ่งนะครับ ดูขอบข้าง และก็การตัดของพระสมเด็จนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ จะมีเม็ดแร่รอยปิ้นแตกยุบแยกย่นนะครับ ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แม้แต่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีรอยลาน ปิแยก และเห็นน้ำมันตังอิ้วโผล่ขึ้นมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แม้จะเป็นพระที่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยมีบิ่นบ้างตามมุมนิดหน่อยนะครับ สภาพ 95% นะครับ พระแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ จะมีเม็ดแร่และมวลสารกระจายไปทั่วองค์นะครับ ตรงอกนี้จะมีเม็ดแร่ขาวๆที่เขาเรียกว่าเขี้ยวหนุมานนะครับ ฝังอยู่นะครับ และตามองค์พระก็จะมีมวลสารกระจายไปทั่วองค์เหมือนกันนะครับ มียุบแยกย่น และก็มีการแตกลายงากระจายไปทั่วองค์พระเหมือนกันนะครับ มีวรรณะแก่มวลสาร เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้วนะครับ จะเป็นพระที่มีอายุเก่าแก่ และเป็นพระที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ มีเนื้อหาชัดเจนและจัดจ้าน มีคราบน้ำมันตังอิ้วและคราบราเกิดขึ้นจากการใช้ไป แม้จะไม่มาก แต่ก็พอให้เห็นโดยสังเกตดูได้นะครับ นี่คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เป็นพระจักรพรรดิพระเครื่องนะครับหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ เป็นพระที่หลายคนใฝ่ฝันและอยากจะได้มาครอบครองนะครับ วันนี้ผมจุนพันล้านเอาพระเนื้อดิน พระซุ้มกอและพระรอดมหาวัน และสมเด็จพระองค์นี้มาให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาและเรียนรู้ร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ จากผมจุนพันล้าน ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ